การนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน จุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา กาญจนบุรีเขต 2 จุดเน้นที่ 1 อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โรงเรียนวัดสาลวนาราม พัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามจุดเน้นการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โดยกำหนดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ลงในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการ จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ โดยระบุกิจกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ และคิดเลขเป็น ในสาระภาษาไทยและคณิตศาสตร์อย่างชัดเจน เช่น กิจกรรมส่งเสริมและแก้ปัญหาการอ่านโดยใช้สื่อต่างๆ กิจกรรมการท่องสูตรคูณ และกิจกรรมคิดเลขเร็ว เป็นต้น ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT เมื่อเทียบคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับโรงเรียนในระหว่างปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 ความสามารถด้านการอ่านออกเสียง เพิ่มขึ้น 12.43 ความสามารถด้านการอ่านรู้เรื่องเพิ่มขึ้น 5.85 โดยรวมทั้งสองด้านเพิ่มขึ้นถึง 9.14 ด้านการคิดเลขเป็น มีการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 และ 71 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 1. ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงลำดับที่ 7 ในการแข่งขันคิดเลขเร็ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 2. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 3. ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง คิดเลขเร็ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 4. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทองแดง คิดเลขเร็ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 5. ได้รับรางวัลลำดับที่ 4 เหรียญเงิน การต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 6. ได้รับรางวัลลำดับที่ 3 ซูโดกุ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 7. ได้รับรางวัลลำดับที่ 9 เหรียญเงินซูโดกุ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 จุดเน้นที่ 2 Active Learning ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สถานศึกษาได้มีการวางนโยบายในโครงการนิเทศการสอนของผู้สอน ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนการสอนเพิ่มเติม โดยการขับเคลื่อนรูปแบบการบริหารการสอน นิเทศติดตาม ใช้กระบวนการนิเทศการสอนโดยใช้รูปแบบ พาริกา เพื่อใช้นิเทศติดตามกระบวนการสอนของคณะครู ให้มีศักยภาพและประสิทธิภาพให้สูงยิ่งขึ้น จุดเน้นที่ 3 Coaching เป็นระบบ สถานศึกษามีการประชุมคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อปรึกษาหารือ ประเมินความเสี่ยงร่วมกัน และหาแนวทางในการบริหารความเสี่ยง มีการจัดทำมาตรการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา จัดทำคำสั่ง คณะกรรมการความปลอดภัย และจัดทำแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยสถานศึกษา มีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างยั่งยืน ด้วยการบริหารจัดการตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ปกป้อง ปลูกฝัง และปราบปราม ให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด และไม่ให้เกิดเหตุร้ายนั้นซ้ำอีก จุดเน้นที่ 4 ค้นพบนวัตกรรม สถานศึกษาดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนานวัตกรรม พัฒนารูปแบบ หรือดำเนินการหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดกับผู้เรียน เพื่อให้การจัดการเรียนรู้ของคุณครูผู้สอน สามารถแก้ปัญหาผู้เรียนได้อย่างตรงจุด และมีประสิทธิภาพ ซึ่งในปีการศึกษานี้ คุณครูทุกคนได้มีการจัดทำวิจัยและผลิตสื่อ เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการจัดการเรียนรู้คนละ 1 ชิ้น ในการนี้ผู้บริหารสถานศึกษาได้มีการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา เรื่องการพัฒนากระบวนการนิเทศการสอน โดยใช้รูปแบบพาริกา เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาของสถานศึกษาอีกด้วย จุดเน้นที่ 5 นำ Best Practice เผยแพร่ จากการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ใช้ระบบดิจิทัลและเทคโนโลยีในการประชาสัมพันธ์กับสื่อออนไลน์ จึงทำให้สถานศึกษามีช่องทางการสื่อสาร เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มที่หลากหลาย ฝ่ายวิชาการ 1. โรงเรียนวัดสาลวนาราม จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยทุกฝ่ายให้ความเห็นชอบ 2. ครูมีการพัฒนาตนเอง และนำความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning หรือการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนได้คิดและลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สถานศึกษามีสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ในการเรียนรู้ที่หลากหลายของผู้เรียนให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง โดยคุณครูทุกท่านจัดทำสื่อการเรียนรู้ภาคเรียนละ 1 ชิ้น 4. ครูทุกคนจัดทำโครงสร้างข้อสอบ ใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย และนำผลการประเมินมาใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ 5. สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เป็นระบบ มีเอกสารครบถ้วน และทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการประเมิน 6. คุณครูทุกคนมีงานวิจัยในชั้นเรียนภาคเรียนละ 1 เรื่อง 7. มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างครบถ้วนได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมค่ายวิชาการ และกิจกรรมทัศนศึกษา จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการประเมิน พัฒนาผู้เรียน และมีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง 8. ชุมชน ท้องถิ่น และสังคม ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีอนามัย หรือโรงพยาบาล วัด ตำรวจ และองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตาเพชร มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา รวมทั้งเป็นเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. การบริหารด้านงบประมาณ 1. โรงเรียนมีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบาย ปัญหา และความต้องการ ประชุมฝ่าย รวบรวมข้อมูล พิจารณาจัดสรรงบประมาณประจำปี ภายใต้กรอบการใช้วงเงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร จัดทำแผนงบประมาณ 2. โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบบริหารการเงิน บัญชี และพัสดุ จัดทำเป็นงานจัดซื้อจัดจ้าง 3. การควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการติดตามการจัดจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการ โดยแจ้งให้คุณครูผู้รับผิดชอบทราบ 4. การสรุปรายงานผลในการบริหารงบประมาณ ผู้รับผิดชอบสรุปผลการใช้จ่ายงบประมาณตามโครงการให้ผู้เกี่ยวข้องทราบทุกไตรมาส 5. การตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้มีการจัดทำทะเบียนคุมบัญชีต่างๆ เพื่อคุมการใช้จ่ายเงินอุดหนุนที่ได้รับจัดสรรจากรัฐบาลให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการ 3. การบริหารงานด้านการบริหารบุคคล 1. โรงเรียนวัดสาลวนาราม มีคุณครูและบุคลากรครบทุกชั้น และตรงตามความต้องการในสาขาวิชาต่างๆ จึงส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนพัฒนารายบุคคล ID Plan ตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย และเข้ารับการพัฒนาตนเอง โดยการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา คิดเป็น100%3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ คิดเป็น100% 4. คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมในโอกาสต่างๆ พร้อมกัน100%ซึ่งในปีที่ผ่านมามีกิจกรรมส่งย้ายครูจำนวน1ครั้ง ต้อนรับครูบรรจุใหม่1ครั้ง 5. การส่งเสริม สร้างขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโอกาสต่างๆ เช่น มอบของขวัญวันเกิด ให้กำลังใจในยามเจ็บป่วยหรือเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล เป็นต้น 4. การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการประชุมคณะครูเพื่อมอบหมายหน้าที่ในการดูแล พัฒนาระบบเครือข่ายและข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดทำสารสัมพันธ์โรงเรียน บ้าน ไลน์ผู้ปกครองทุกระดับชั้น และเว็บเพจโรงเรียนวัดสาลวนาราม เพื่อแจ้งข่าวและประชาสัมพันธ์อยู่เป็นประจำ โรงเรียนมีการสำรวจข้อมูลสำมะโนประชากรในวัยเรียนที่จะเข้าเรียนในแต่ละปีทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับได้เข้ารับการศึกษาภาคบังคับอย่างเสมอภาค และนี่คือจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดสาลวนาราม